สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีมังกร ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมังกร ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีมังกรเป็นคนธาตุดิน มีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวเสาร์มีการโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังครับ และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ทับอยู่ในลัคนาของคนราศีมังกร เรียกได้ว่าดาวประจำตัวของท่านค่อนข้างมีกำลังมากครับ ดาวพฤหัสบดีได้โคจรไปทับอยู่ในภพการเงินของคนราศีมังกรแล้ว ดังนั้นครับ ดาวใหญ่หลักๆทั้งสองดวงอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดี แต่ติดอยู่ที่ดาวพระราหูครับ ที่ยังทับอยู่ในภพปุตตะ และในเดือนนี้มีการโคจรของดาวพุธเข้าชนกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูคือดาวการเงินของคนราศีมังกร ดังนั้นอาจจะเกิดรายจ่ายที่ค่อนข้างมากได้ครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ สถานการณ์ในเดือนนี้ คนราศีมังกรดวงของท่านจะขยับดีขึ้นครับ ด้านต่างๆจะเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน การเงินของท่านจะขยับดีขึ้น โอกาสและจังหวะต่างๆจะเข้าหาคนเกิดราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคมนี้มีดาวจรดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม ดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีกัน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกรนี่คือภพสุภะครับ ดาวพระเกตกุมอยู่ในภพสุภะ อย่างไรในเดือนนี้จะเกิดความสุขกับคนราศีมังกรแน่นอน ในวันที่หกพฤษภาคมดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ ถ้าเทียบกับดวงของท่านนี่คือภพปุตตะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวอีกดวงหนึ่งครับ ที่จะส่งผลดีเกี่ยวกับด้านการงานและการลงทุนของคนราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะเป็นดาวอีกดวงหนึ่งครับ ที่จะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะของคนราศีมังกร ดาวอาทิตย์จะได้ตำแหน่งเป็นคู่สมพลด้วย ดังนั้นครับ ดาวอาทิตย์จะเป็นดาวอีกดวงหนึ่ง ที่มาช่วยคนราศีมังกรเกี่ยวกับด้านโชคลาภครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ดาวพระศุกร์จะมีการโคจรย้ายลัคนาอีกหนึ่งครั้งครับ โดยที่ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกร นี่คือภพอริครับ ดังนั้นในช่วงปลายเดือน และมองไปถึงในเดือนมิถุนายน อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านการงานได้ เพราะดาวพระศุกร์ของท่านจะโคจรไปตกอยู่ในภพอรินะครับ และได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี ดาวพระศุกร์มาจากภพการงาน และภพปุตตะของคนราศีมังกร ทั้งหมดนี้คือดาวจรที่ส่งผลต่อคำทำนายดวงของคนราศีมังกรครับ อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับคนราศีมังกร โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ การงานในเดือนนี้จะกลับมาโดดเด่นครับ การลงทุนจะกลับมาค่อนข้างดี แต่ในการลงทุนของท่านในเดือนนี้ อาจจะมีจำนวนเงินที่ค่อนข้างมากครับ เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างมาก และเกิดการเปลี่ยนแปลง การงานในเดือนนี้ครับ มองถึงโชคลาภที่จะเกี่ยวกับงาน การลงทุนจะได้รับผลค่อนข้างดีครับ มีจังหวะและโอกาสเข้ามาสู่ตัวคนราศีมังกรเป็นอย่างดี เป็นเดือนที่คนราศีมังกรจะได้รับโอกาสครับ บางท่านโอกาสขาดหายมานานครับ ในเดือนนี้ท่านจะได้รับโอกาสนั้น และท่านจะมีงานทำสำหรับคนที่ตกงานครับ และงานที่ท่านประสานไว้ หรือตกลงเซ็นสัญญาต่างๆไว้ ในช่วงเดือนพฤษภาคม จะเกิดผลดีต่อตัวท่าน งานที่ดีจะส่งผลลัพธ์ต่อดาวพฤหัสบดีครับ ที่ทับอยู่ในภพการเงินของคนราศีมังกร การเงินในเดือนนี้จะมีรายรับที่ค่อนข้างดีครับ ทั้งดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี ในช่วงเดือนพฤษภาคม มีการเดินหน้าเต็มกำลังทั้งสองดวงครับ และตกอยู่ในภพที่ค่อนข้างดีมากต่อคนราศีมังกร ดังนั้นจังหวะในการเงินที่เกี่ยวกับคนราศีมังกรในเดือนนี้จะดีตามครับ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนครับ และมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินด้วย และจะได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการเงิน การเงินของท่านจะมีสภาพคล่องที่ดี และฐานะการเงินในเดือนนี้เรียกได้ว่าดีขึ้นครับ แต่ก็มีข้อต้องเตือนนะครับ ในเดือนนี้มีรายจ่ายเกิดขึ้นมากเช่นกัน และรายจ่ายบางอย่างอาจจะไม่เกิดประโยชน์ต่อคนราศีมังกร หรือเป็นรายจ่ายที่ไม่คาดคิดครับ เพราะดาวพระราหูของท่านคือดาวการเงิน จะจรไปเจอดาวพุธครับ ซึ่งเป็นคู่ศัตรูตกอยู่ในภพปุตตะ ดังนั้นการใช้จ่ายควรคิดให้รอบคอบนะครับ เพราะอาจจะเกิดการเสียเปรียบทางด้านการเงินได้ มาถึงด้านความรักครับ ด้วยดาวประจำตัวของท่านมีการโคจรค่อนข้างดี และได้ตำแหน่งค่อนข้างสวยครับ รวมไปถึงดาวพฤหัสบดีที่ยังช่วยเกื้อหนุนตัวคนราศีมังกรด้วย ดาวพระศุกร์และเกษตราธิบดีด้วยครับในเดือนนี้ ดังนั้นตัวท่านเองจะเป็นที่สนใจต่อเพศตรงข้ามครับ ความรักในช่วงนี้ท่านจะเจอคนที่ถูกใจครับ และเจอคนที่พึ่งพาอาศัยได้ จะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีครับ อาจจะได้เจอคู่ครองที่ดีด้วย แต่สำหรับคนโสดแล้วอาจารย์ถือว่าดีนะ สำหรับคนมีคู่ท่านต้องระมัดระวังหน่อย ควรที่จะวางตัวให้ดี เพราะอาจจะเกิดความเข้าใจผิด และทำให้เกิดปัญหาครอบครัวได้ครับ ดังนั้นครับ ความรักในเดือนนี้ของคนราศีมังกรทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่อนข้างโดดเด่นครับ เป็นที่สนใจต่อเพศตรงข้าม สุขภาพในเดือนนี้ครับของคนราศีมังกร โดยรวมแล้ว ดาวค่อนข้างดีครับ คนราศีมังกรร่างกายค่อนข้างแข็งแรงดี อุบัติเหตุไม่มีนะครับ ไม่ต้องกังวล แต่ปัญหาที่มีต่อคนราศีมังกรในเดือนนี้ อากาศค่อนข้างร้อนครับ และคนราศีมังกรจะค่อนข้างกินจุ ดังนั้นครับ น้ำหนักในเดือนนี้ของคนราศีมังกรจะเพิ่มมากขึ้น จะทำให้รู้สึกอึดอัดและขาดความมั่นใจในตนเองขึ้นครับ เพราะท่านอาจจะอ้วนขึ้นในเดือนนี้ มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้วยองค์ประกอบของดาวหลายๆดวงเอื้อว่าคนราศีมังกรจะถูกหวยนะครับ และมีลาภก้อนโตด้วย มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อน เลขมงคล ในเดือนนี้อาจารย์ให้อยู่ที่หมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า และหมายเลขหกครับ ดวงของคนราศีมังกรในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างดีครับ จังหวะและโอกาสเข้าหาสู่ตัวท่าน ดังนั้นครับ ควรที่จะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด และควรที่จะขยันอย่างเต็มที่นะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับชาวราศีมังกรของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ในเดือนพฤษภาคมนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ